เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนู by ยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการมงคลแผ่นดินรายการที่ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของคนดีคนที่มีคุณค่าคนที่สร้างคุณงามความดีให้กับแผ่นดินเป็นมงคลของแผ่นดินและเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้ทำดีแขกรับเชิญมงคลของเราในวันนี้นะครับเป็นบุคคลที่ถ่ายทอดศิลปะรำไทยให้คงเป็นมรดกประจำชาติสืบไปคุณครูวัชลีพรลีลานันทกิจครับ
ศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละชนชาติ ถือว่าเป็นเครื่องแสดงออกถึงสัญลักษณ์ประจำชาติของตน และเป็นมรดกที่ต้องมีการสืบทอดต่อไปนะครับ เช่นเดียวกับรำไทย ศิลปะวัฒนธรรมไทยที่ปรับแต่งท่าทางของคนเรา ให้เป็นรูปแบบการร่ายรำที่นุ่มนวล ซึ่งเป็นอีกหนึ่งภาษาที่ใช้อธิบายเรื่องราวต่างๆได้ จนเป็นที่กล่าวกันว่า นาฏศิลป์นั้นเป็นภาษาสากล เหมือนกับดนตรีเลยทีเดียวครับ และในวันนี้รายการมงคลแผ่นดิน จะพาคุณผู้ชมไปรู้จัก และร่วมสืบสานศิลปะรำไทย กับครูวัชลีพร ลีลานันทกิจ ครูสอนรำไทย ผู้ที่ต้องการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยให้คงอยู่สืบไป จึงทุ่มเทแรงกายแรงใจ เปิดสอนรำไทยให้กับเด็กและบุคคลทั่วไปที่สนใจ พร้อมสนับสนุนให้ลูกศิษย์ทุกคนได้มีการแสดงผลงานการร่ายรำบนเวทีต่างๆ ซึ่งนอกจากจะช่วยสร้างรายได้แล้ว ยังทำให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของศิลปะรำไทย และพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยชิ้นนี้ ให้คงอยู่สืบไป ครูวัชลีพร ลีลานันทกิจ
อยากจะทราบนะครับว่าเออทำไมคุณครูพรถึงได้อยู่ๆมาสอนเป็นรำไทยที่บ้านรำไทยนี้ได้ครับ
ค่ะ ครูชอบรำไทยมาตั้งแต่เด็กค่ะคุณพ่อจ้างครูนาฏศิลป์ไปสอนที่บ้านค่ะ
อื ม
ก็เรียนรำมาตั้งแต่เด็กจนโต พอโตมาก็จัดเป็นชมรม ก็รำในกลุ่มของเพื่อน ทีนี้อยากจะให้รำไทยนี้เผยแพร่ไปให้คนอื่นได้สนใจด้วย ก็เลยเขียนเว็บไซต์บ้านรำไทย ดอท คอม ขึ้นมาค่ะ
อื ม
ก็พอเผยแพร่ทางผ่านอินเทอร์เน็ตก็มีคนสนใจอยากเรียนรำก็บอกว่าครูน่าจะเปิดสอนค่ะก็เลยมีแรงบันดาลใจให้เปิดสอนรำขึ้นมา
อืม เหรอคะเว็บไซต์นี้ก็ทำเองเลยเหรอ
ค่ะ ทำเองค่ะ
แสดงว่าคุณครูก็เก่งทางด้านอินเทอร์เน็ต
เอ่อตอนแรกไม่เป็น
เป็นโปรแกรมเมอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าคะ
ตอนตอนแรกไม่เป็นค่ะ เพราะอยากจะทำเว็บไซต์บ้านรำไทย
ก็เลยพยายามหัดจนกระทั่ง
ค่ะที่ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วปรากฏว่ารูปต่างๆที่อยู่ในเว็บไซต์ที่ที่ที่เผยแพร่ออกไปนั้นเป็นรูปท่ารำที่เป็นของครูพรเองเลยเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแสดงคุณครูก็ต้องรำแล้วก็ถ่ายแบบถ่ายตัวเองเป็นนางแบบเลยเหรอคะโอ้เหรอคะ
ใช่ค่ะก็เป็นท่าท่าถ่ายไปแล้วนี้พอคนที่ไม่เคยเรียนรำพอเห็นก็อยากจะเรียนขึ้นมาค่ะ
เนาะคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามหน่อยในฐานะที่คนที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะเพราะชีวิตก็ไม่เคยได้ไล่รำอะไรให้ใครได้ดู เอ่อคนที่เหมาะอย่างยิ่งที่จะเป็นคนรำไทยได้สวยงามนั้นจะต้องมีคุณสมบัติหรือบุคลิกลักษณะแบบไหนคะ
เอ่อจริงๆแล้วคนที่เรียนรำไทยสามารถเรียนได้ทุกเพศทุกวัยนะคะไม่ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นคนอ้วนคนผอมเรียนรำได้หมดค่ะอยู่ที่ใจรัก
อืม อ๋อถ้าใจรักแต่หุ่นกลมเป็นนิดนึงอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะรำได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ รำได้ค่ะ
เราควรจะเริ่มต้นฝึกรำตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
อ่าครูจะเปิดสอนตั้งแต่สี่ขวบขึ้นไปจนถึงผู้ใหญ่ใช่ค่ะ
อ๋อสี่ขวบผู้ใหญ่นี่คือใหญ่ใหญ่สุดอายุเท่าไหร่คะ
หกสิบค่ะ
อ๋อหกสิบยังรำได้เหรอคะอุ้ยตายก็ยังพอมีหวังนะคะ
ค่ะค่ะ มีมีคุณยายอายุหกสิบมาเรียนกับครูด้วย
แล้วเห็นเขาบอกว่าเออสอนฟรีด้วยไม่ใช่เหรอ
มีสอนฟรีในช่วงปิดเทอมกับช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
อ๋อสอนฟรีนี่คือสอนรำแบบ เขาเรียกอะไรท่าควักกะปิทั่วไปอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าคะหรือว่า
เอ่อครูจะเปิดสอนรำฟรีในเพลงที่เป็นเพลงแม่บทเป็นเพลงพื้นฐาน
อ๋อ
อยากจะปูพื้นฐานให้เด็กได้รำให้ถูกต้องค่ะ
ครับต้องเรียนถามครูพรนะ การเรียนรำไทยเนี่ย มันจะทำมาหากินได้เหรอคะ
เอ่อเรียนรำไทยนี่ถ้าหากว่าจะไปใช้เป็นประกอบอาชีพก็สามารถเป็นครูสอนรำไทยได้ ค่ะหรือว่าถ้าหากว่าจะเป็นงานอดิเรกก็สามารถรับงานแสดงได้
ประทานโทษนะคะถามนิดนึงอย่าโกรธนะคะ
ค่ะ
เออคนบางคนเขาไม่เข้าใจว่าเรียนแล้วจะไปทำมาหากินได้อะไรนอกจากไปรำแก้บนหน้าศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีอาชีพอื่นไหมที่ว่าหรือกิจการอื่นๆไหมที่เขาต้องใช้รำประกอบวันเกิด
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ทำบุญบ้าน
รำงานวันรำวันเกิดทำบุญบ้านงานเกษียณอายุ ค่ะงานสังสรรค์
ประทานโทษเห็นงานศพเขาก็มีรำนะ
มีค่ะรำหน้าไฟ
นั่นก็แสดงว่าอาชีพรำก็ยังคงทำมาหากินได้เป็นเงินเป็นทองได้ไม่น้อยทีเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ออกไปรำประทานโทษเราไปรำอย่างเงี้ยหนึ่งครั้งงานเกษียณเนี่ยหรืองานขึ้นบ้านใหม่เอ่อหรืองานพิธีเปิดอะไรก็ตามเสร็จแล้วก็โปรยดอกไม้เฟี้ยงแล้วก็โปรยแล้วก็วิ่งกลับเข้าไปกันทั้งกลุ่มได้กี่บาทคะโดยประมาณอย่างนั้นนะคะชุดหนึ่งอย่างนั้นอะ
นี่ก็ต้องแล้วแต่แล้วแต่แต่ละครั้ง
สี่คน สมมุติอาจารย์ยิ่งศักดิ์เบื่อแล้วกับงานครัว
ค่ะ
ยิ่งศักดิ์มาเรียนรำกับครูพรแล้วก็จะลงไปในเว็บไซต์ว่า เอ่อ รับจ้างรำงานมงคล ทุกชนิด อย่างเงี้ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะไปตัดชุดมารอไว้เลยมีชดงชดามีขันน้ำมีดอกมงดอกไม้เตรียมไปโปรยลำเนี้ยอย่างฉุยฉายอย่างเงี้ย
ค่ะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะเลี้ยงตัวได้ไหมคะ
อ่าพูดถึงว่า บรรจครูไหมเลี้ยงตัวได้ไหมก็ก็พอได้ค่ะ
อืม พอได้ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่อาจจะมองนะครับว่าเออเรียนไปก็เท่านั้นแหละเพราะมันทำมาหากินไม่ได้อันนี้ก็เป็นคำยืนยันจากคุณครูว่าเขาน่าจะเลี้ยงตัวได้แล้วกับรำนะคะ
ค่ะ
ทีนี้อาจารย์สักถามนิดนึงค่ะดูคุณครูนั่งนะคะเนี่ยเรียบร้อยอย่างนี้คนรำเนี่ยแขนเขินจะต้องเป็นยังไงคะเรียบร้อยหรือยังไงไหมคะประทานโทษช่วยตั้งวงแขนรำให้
ค่ะ
โอ้แม่เจ้ามือมาเลยเห็นไหมคะ ของฉันยังไม่ได้เลยดูกระด้างกระด้างไงก็ไม่รู้ทำไมของครูไปอย่างนี้เลยของฉันยังแบบ มีมุมเมิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วอีกมือหนึ่งละคะ
เช่นกันค่ะ
โอ้โห แหมมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะไหนคุณครูจีบหน่อยสิคะจีบ
อืม
อือหือ อุ๊ยตายดังแกรบเลยนะคะยกออกไปหน่อยเดี๋ยวดังกรอบแกรบเลยนะคะโอ้ประสบการณ์ในการสอนรำกับประสบการณ์ในการรำเนี่ยมันไม่เท่ากันคนบางคนเนี่ยรำเก่งแต่สอนไม่ได้คุณครูพรเนี่ยมีประสบการณ์ในการสอนและถ่ายทอดให้คนอื่นมานานกี่ปีแล้วคะ
ครูสอนมาแปดปีค่ะ
แปดปีเลยเหรอ
ใช่ค่ะอยู่ที่ใจรักด้วยค่ะรักเด็กแล้วก็ชอบรำไทย
อืม
ค่ะแล้วก็ใจเย็น
อืม
ครูที่สอนรำไทยได้ต้องใจเย็นค่ะเพราะว่า
มีตีไหมคะ
เอ่อไม่ตีค่ะ
นี่ถ้าเราไม่ได้นี่ฉันจะเอาไม้ฟาดอย่างเงี้ยมีไหมคะ
เอ่อไม่มีค่ะไม่มีตีค่ะแต่ให้กำลังใจเด็กค่ะ
เหรอแล้วมีไหมคะที่แบบ พยายามสอนเต็มที่แล้วอะเด็กคนเนี้ย โอ๊ยไม่มีไม่มีทางเลยที่จะรำได้สวยมีไหมคะ
เอ่อมีค่ะแต่ว่าเราก็ให้กำลังใจน้องเขาน้องก็ก็ใช้ความพยายามมากค่ะ
อืมแล้วคุณครูพรคิดว่าสิ่งที่ครูพรกำลังสอนอยู่จะทำให้เยาวชนหันกลับมาชอบศิลปะรำไทยได้ยังไงคะ แล้วคุณครูพรคิดว่าสิ่งที่ครูพรกำลังสอนอยู่จะทำให้เยาวชนหันกลับมาชอบศิลปะรำไทยได้ยังไงคะ
ก็นอกจากเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ ครูก็ยังเปิดสอนฟรีเพื่อที่จูงใจให้เด็กได้เข้ามาเรียนรำไทยค่ะ
ประทานโทษสอนฟรีแล้วเออค่าน้ำค่าไฟค่าแอร์ครูไปเอาตังค์มาจากไหนล่ะคะ
อ๋อก็ไม่เป็นไรค่ะก็ลงทุนเพื่อเด็กๆค่ะ
เหรอโอ้ตายแล้วทำไมจิตใจดีจังเลยแล้วทีนี้ต้องถามนิดนึงค่ะที่บอกคุณครูพรออกไปรำข้างนอกบ้างแล้วก็เก็บสตังค์มาสอนฟรีเด็กบ้างเนี่ยเวลาออกงานข้างนอกนี่เออใช้ชื่อว่าอะไรคะ
ใช้ชื่อบ้านรำไทยดอนเมืองค่ะ
บ้านรำไทยดอนเมืองเพราะมีบ้านรำไทยเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้ถ้าติดต่อมาเนี่ย อยากได้รำเนี่ยเราไม่มีความรู้อะค่ะ สมมติยกโทรศัพท์มาฮัลโหล บ้านรำไทยดอนเมืองใช่ไหมคะ ขอพูดกับครูพรหน่อย คือว่าเออเดียนจะขึ้นบ้านใหม่นะคะ จะยกศาลพระภูมิหน้าบ้าน แล้วก็จะเจิมหน้าบ้านนะคะเอ่อเปิดรูดผ้าป้ายชื่อบ้านด้วยอะค่ะ
ค่ะ
อยากได้รำซึ่งเป็นมงคลมงคล ขอชุดใหญ่เลยค่ะ จัดมาเลยค่ะ มีรำอะไรบ้างคะอ่ะ
อ่าก็จะเป็นรำอวยพร
รำอวยพร
ค่ะรำอวยพรแล้วก็จะมีระบำกฤษดาพินิหาร
ระบำกริตตาพินิหาร
ค่ะระบำเทพบันเทิงค่ะที่เป็นเป็นการรำทางด้านมงคลนะคะค่ะ
เทพบันเทิง ค่ะ สามชุดเลยเหรอคะ
ค่ะ
มีเพิ่มอีกไหมคะ
มี
เดียนเอาชุดใหญ่ค่ะเงินที่ฉันมีค่ะ
ค่ะมีมีการแสดงเยอะค่ะในเว็บไซต์บ้านรำไทย ดอท คอม จะมีมีรายการการแสดงอยู่ว่ามีการแสดงอะไรใช่ค่ะ
อ๋อเลือกจากตรงนั้นเลย อ๋อ
มีรูปภาพประกอบค่ะ
แล้วรับประทานโทษคุณครูพรก็มีนางรำอยู่ประจำในบ้านเลยหรือว่าต้องยกโทรศัพท์ไล่ตามคณะกันแต่ละคนแล้วเอามารวมกันอีกทีหนึ่ง
อ๋อจะมีทีมงานที่ติดต่อกันอยู่ประจำค่ะ
อ๋อไม่ได้หมายความว่าเรามีเด็กๆพร้อมออกไปรำกับเราใช่ไหมคะไม่ใช่
ค่ะ อ๋อค่ะไม่ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าเด็กที่เรียนก็เด็กที่เรียนเด็กคนที่ออกไปรำก็อีกทีมหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะไม่ได้เอามารวมกัน
ค่ะแต่แต่บางงานบางงานก็เอานักเรียนที่ครูสอนไปรำด้วยเพื่อที่ว่าน้องเขาจะได้มีรายได้พิเศษ
อ๋อ และเป็นการฝึกประสบการณ์ด้วย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันครูพรประเดี๋ยวอยากจะดูตอนครูพรสอนเด็กๆบ้างแต่ตอนนี้ครูพรสอนอาจารย์ยิ่งศักดิ์ลองขึ้นท่ารำแบบเบื้องต้นนิดๆได้ไหมคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูเด็กรำแล้วก็พอดีวันนี้อยากจะเข้าครัวทำอะไรกับครูพรนิดหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ อ๋อได้ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ ค่ะหมุนมาทางขวาค่ะหมุนทางขวาค่ะแล้วก็ปล่อยปล่อยมือค่ะปล่อยมือ
หมุนไปทางขวา ปล่อยมือนะคะ
เดินก้าวซ้ายไปข้างหน้านะคะก้าวหนึ่งก้าวขวาสองก้าวซ้าย
ก้าวซ้ายไปข้างหน้า ค่ะ
สามขยับเท้าขวาหนึ่งครั้ง
ขยับเข้าขวา
ค่ะแล้วเปลี่ยนมือค่ะมือซ้ายขึ้นมือขวาจิบส่งหลังมือซ้ายขึ้นหงาย สามค่ะพอครบสาม
ฮะ
ครึ่งเดียวค่ะครึ่งเดียวครึ่งเดียวค่ะพอครบสามค่ะ
ทางไหนนะคะ อ๋อครึ่งเดียวครึ่งเดียวนะคะ
แล้วก็หมุนเปลี่ยนมือขวาหนึ่ง สอง สาม
ก็โตขึ้นหนูจะไปสอน น้องๆให้เรียนรำไทยช่วยช่วยรักษาวัฒนธรรมค่ะ
หนูชอบรำไทยตรงที่มีความอ่อนช้อยในท่ารำ และก็เป็นวัฒนธรรมไทยค่ะ หนูภูมิใจค่ะที่ได้รักษาวัฒนธรรมค่ะ
เอ่อประทานโทษครูพรเวลาว่างจากสอนรำแล้วเนี่ยครูพรเข้าครัวบ้างไหมคะ
ค่ะ เอ่อ เคยเข้าครัวค่ะแต่ช่วงหลัง
อ๋อเคยเข้านะคะ
ค่ะ แต่ช่วงหลังไม่ว่างค่ะ
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้เข้า
อ๋อเหรอคะอ๋อแล้วใครก็ทำมาหาทำให้รับประทานเหรอคะหรือว่าไปซื้อเขาคะ
ก็ที่บ้านทำให้ค่ะ
อ๋อมีมีคุณแจ๋วทำให้อุยตายเป็นคนมีบุญวาสนานะคะแต่สำหรับวันนี้เนี่ยตั้งใจจะทำเผื่อว่าเออวันไหนครูพรสอนรำเด็กจำนวนมากแล้วเด็กๆเกิดหิวอยากทานอะไรเผื่อครูพรจะเอาตำรับนี้ไปทำให้เด็กรับประทานนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ก็เลยอยากจะฝากว่าเอาครูพรช่วยกรุณาจับอุปกรณ์นิดนะคะ
อาค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะได้จุดเตาอ่าเสร็จแล้วก็จะใส่น้ำมันลงไปในกระทะ
ค่ะ
ทีนี้ประทานโทษครูพรทานเผ็ดไหมคะ
ไม่ ไม่เผ็ดค่ะ
อ๋อไม่เผ็ดเหรอ
ค่ะ
ตายละแต่สูตรนี้เผ็ดมันถึงจะอร่อยนะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวให้น้อง ๆ ทานค่ะ
อ่ะแล้วตัวครูพรไม่ทานเหรอ
ทานค่ะ ทาน ทานนิดหน่อยค่ะ
ทานนิดหน่อยงั้นใส่น้ำพริกนิดนึงแล้วกัน
ได้ค่ะ
ตายนี่ใส่เศษหนึ่งส่วนสี่ของที่เคยใส่นะคะ
ค่ะ
อุ๊ยตายกลิ่นหอมเสร็จเราก็ใส่ไส้กรอกลงไปก่อนนะคะอุ้ยครูพรทำกับข้าวเก่งจังเลย
อาจารย์ปรุงเก่งค่ะ <chuckles>
อ๋อเปล่านี่ก็หยิบโยนหยิบโยนลงไปนะคะ <laughs> ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครูพรกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไปแล้วก็ทำใหม่ค่ะนะคะถ้าเกิดทำแล้วเผ็ดเกินไปครูพรทราบไหมคะเราจะแก้ยังไง
ค่ะ เติม เติมเครื่องหรือเปล่าคะ?
อ๋อไม่ต้องเติมค่ะครูพรเอาไปล้างน้ำแล้วเอามาผัดใหม่ค่ะโอเคนะคะอืมเห็นไหมคะง่ายมากเลยค่ะใส่กะทิลงไปหน่อยนึงปรุงรสด้วยซอสปรุงรสแล้วก็น้ำตาลปี๊บครูพรทานหวานไหมคะ
ค่ะ ค่ะ นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยนะคะอุ้ยตายเผ็ดนิดหวานนิดจะอร่อยไหมคะเนี่ยอ่ะโอเคนิดเดียวนะคะเสร็จแล้วนะคะพอใส่ไส้กรอกแล้วครูพรเราก็ใส่พาสต้าลงไป
ค่ะ
นะคะผัดให้มันฉ่ำๆหน่อยอู้ตายน่ากินใบมะกรูดใส่พอหอมๆนะคะ
ค่ะ
อย่าใส่เยอะเลยเดี๋ยวครูพรไม่ชอบพริกชี้ฟ้านี่ไม่ค่อยเผ็ดนะคะเราจะใส่ได้เยอะเดี๋ยวรอทีหลังค่ะอันนี้เห็นไหมคะเป็นการทำกับข้าวเอาใจเด็กเออเราไม่เน้นพาสต้าเลยเน้นไส้กรอกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เด็ก ๆ ชอบทานไส้กรอกนะคะ
อ๋อชอบทานไส้กรอกเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครูพรคลุกๆนิดหนึ่งนะคะโอ้มันเริ่มจะแห้งๆละเราต้องผัดให้มันดูแห้งๆหน่อยอุ้ยน่ากินแล้วนะ
อา ค่ะ
โอเคเราใส่ผักชีลงไปหน่อยนึงเอาผัดเลยค่ะอืมเอาหอมแล้วนะ
ค่ะ
อ่ะใส่ใบโหระพาแล้วก็พริกชี้ฟ้าอ่ะโอเคค่ะ อ่างั้นก็อาจารย์ปิดไฟให้นะคะ
ค่ะ
ไหนขอดูนิดนึงครูพรว่าเป็นยังไงบ้างกลิ่นมันน่าทานไหม
กลิ่นหอมแล้วค่ะอาจารย์
นี่เห็นไหมอู้ตายครูพรเป็นคนทำกับข้าวหน้าตาอาหารมีเสน่ห์มากเลย เนี่ยเขาบอกว่ามีเขาเรียกอะไรมีเสน่ห์ปลายจวักนะคะ ดูสิพาสต้าเขียวหวานสูตรครูพร
อืม
บ้านรำไทยดอนเมืองดูสิ นี่ถ้าเด็กคนไหนมาเรียนรำนี่ก็ต้องกินจานนี้ฟรีหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ไม่มั่นใจว่าเดียนจะทำได้อร่อยใช่ไหมคะโถลงมือเอง
น่าทานค่ะอาจารย์ค่ะ
น่าทานจริงๆนะคะดูสิครูพร ครูพรคะโรยหน้าด้วยหมูเส้นอีกสักนิดหนึ่งดีไหมคะ
ค่ะ
ก็ใส่เองเลยค่ะอ่ะ
ค่ะ
จะเอาหมูเส้นใส่โปะหน้าเลยค่ะเด็กๆชอบ เสร็จแล้วเราก็เอาใบโหระพาจิ้มลงไปสักหน่อยนึง ตายแล้วไม่น่าเชื่อเลยครูพรถือหน่อยสิคะ
อืมขอบคุณค่ะ
ตายแล้วครูพรทำอาหารได้น่าทานมากเลย
รสชาติอร่อยค่ะ เข้มข้นดีค่ะ
ก็ขอขอบคุณคุณครูพรนะครับที่วันนี้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องศิลปะรำไทยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มีโอกาสได้มาคุยกับครูพรซึ่งสอนเด็กๆแล้วก็เยาวชนให้มีโอกาสได้เรียนรู้ความงดงามของศิลปะไทยแล้วเขาจะได้เอาไปใช้ต่อในอนาคตเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับขอบคุณครูพรมากแล้วก็มอบนิตยสารให้คุณครูพรสองเล่มนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมครับประเทศไทยของเราโชคดีนะครับที่มีคนดีเช่นนี้คนดีที่อุทิศทั้งแรงกายแรงใจแล้วก็ยอมสละเวลาอันมีค่าเพื่อทำประโยชน์ให้กับแผ่นดินคุณครูวัชรีพรลีลานันทกิจคนดีของแผ่นดินในวันนี้นะครับพบกับรายการมงคลแผ่นดินรายการสร้างสรรค์สังคมและสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนทำดีได้ใหม่ในทุกวันจันทร์เวลาบ่ายสองโมงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นาฏศิลป์ไทยเป็นสมบัติอันดีงาม สมควรอนุรักษ์ไว้ มาช่วยกันสืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้เป็นมรดกของชาติสืบต่อไปค่ะ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท YingsakFood ดอท คอม